ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมอยู่กับผม DEVilRIPTIDE อยู่กับเกม Roblox นะครับผมอยู่กับ Roblox ชื่อว่า Blind Shot นะครับ อ่า โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยมาถึงก็ได้เล่นเลย แล้วก็สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับผม โหตายเลย ตาย ยังเขียด ไม่ตายว่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับผม ได้หนึ่งคิวนะครับผม ผมจะเล่นแบบไม่เสีย Robux เลย Robux อะไรเงี้ย โอ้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  ไม่ไหวว่ะ โอ้ยเกือบไปแล้ว เกือบไปแล้วดิ เอามาดิมาดิ มาดิมาดิ มาดิมาดิมาดิ มาดิ มาดิ มาดิอ้า อ้า อ้าแช่ จะโกงมาสักหน่อยก็โกงไม่ได้นะครับผมท่านผู้ชมฮะ โหมดเดี่ยว ชอบอยู่ขอบกันนะครับผม ว้า ไหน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  อ๋อแบบทีม เข้าใจละเข้าใจละ ไม่โดนสักแอะเลย อะไรครับเนี่ย มาในตัวสุดท้ายตัวสุดท้าย เป๊ะ ชนะว่ะ โอ้ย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  มองอะไรไม่เห็น คลาสสิกว่ะ โอ้โหลาก่อนไซโยนาระ อย่านะอย่านะ เอือ เอือ อ๋ออ๋อขอโทษครับขอโทษครับโอ้ ลืมอัดลืมอัด แม่ ลืมอัดลืมอัดทำโหมดอะไรไม่รู้นะครับผม เมื่อกี้ผมลืมอัดนะฮะ แต่ว่าก็นะ เออช่วงนี้ปีใหม่นี่ท่านผู้ชมหยุดกี่วันนะครับผม หยุดกี่วันได้หยุดกันกี่วันเลย หยุดปีใหม่นะครับผม ใครลาไปเที่ยวขอให้ ขับรถปลอดภัยนะครับผม โอ้ เรียบร้อย อันนี้ครั้งนี้นานเลยล่ะเนี่ย นานว่ะ โหมดอะไรเนี่ย อะไรวะ นานยังวะ ก็มาดีวะ ไอ้เธอนี่แค่นี้นักนะ กว่าจะยิงคนหมด เอา มาแล้ว เอา ไม่โดน เอา หมดอะไรอะไม่รู้เนี่ย โอ้ย ยาวอ่ะ อืม ช้า เกิดใหม่แม่งเลย ยอมตายซะเรา มันจบจบไป หาห้องใหม่ก็ได้ครับผม กูจะตาย ไม่ให้กูตายอีก เออขอบคุณมาก มันนานมากๆเลยนะครับผมท่านผู้ชมดูดิ ดูมันเล่นดิ ถ้าไม่ยอมตายกันบ้างอ่ะ มันก็ ดูดิมันเห็นกันน่ะ มีไว้ทำไมก็ไม่รู้เนี่ย มาหาห้องใหม่ได้แล้วมา นี่ผมหาห้องใหม่แล้วครับผมท่านผู้ชม จี้เฉียด เฮ้ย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 ทำไมมาเดินได้วะ โปแล้วล่ะ เจอโปแล้วอ้าวตาย เยสเก้ ว้าวอ่ะ ตายก่อน เอ้ย มามามาตาสุดท้ายตาสุดท้ายมา ได้วันหนึ่งคน เอาเว้ย อ้าว เอือเหลือแค่สองคน เออเหลือแค่กูคนเดียวไม่ละไอ้เหี้ยชิบหายละชิบหายเลย ไม่ทันไม่ทัน แพ้จ้า เอื้อ เอื้อ ไม่เอาแล้วก็ขอ เดี๋ยวนะ ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนครับผมท่านผู้ชม สำหรับวันนี้คลิปนี้ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย เออออกก่อนออกก่อนออกก่อน เป็นไงบ้างครับผมสำหรับคลิปคลิปนี้นะฮะ ผมนี่ก็เล่นไปแล้วนะครับผม อ่า สนุกมากอยู่ สนุกอยู่นะ อ่า สนุกอยู่ ยิงตาบอด แต่ท่านผู้ชม สำ สำหรับปีใหม่นี้ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับผม กลับบ้านเดินทางปลอดภัย เดินกลับมา กลับไปตุ้ย ให้ปลอดภัยนะครับผม เดินทางปลอดภัยนะครับผม สำหรับวันหยุดท่านผู้ชมทำอะไรผมไม่ทราบได้ ขอให้ปีนะปีใหม่นี้ขอให้โชคดีนะครับผม สำหรับคลิปคลิปนี้ บ๊ายบาย บ๊ายบายจ้ะ อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ ดูจบถึงนี่นะ อย่าลืมล่ะ บ๊ายบาย